วันเวลาผ่านไป นะเมื่อวานก็วันมาฆบูชา นะ มันเปลี่ยนไปแล้วนะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปตามกาลเวลา โลกนี้เปลี่ยนแปลงตลอด มองข้างนอก แล้วก็มองย้อนกลับมาข้างในของเรา โลกนอก มันก็เป็นธรรมะที่สอน จิตสอนใจเรา เป็นธรรมอย่างหยาบ ของนอกกายนอกจิตของเราเป็นของหยาบทั้งหมด แต่เห็นแล้วก็เรามาสอนภายใน เทียบเคียงกัน ใบไม้ที่ร่วงหล่น ในวัดของเรา หล่น มากมายแล้วก็กวาดแล้วก็หล่นไม่ บางคนกวาดแล้วก็หล่นมาท้อแท้ใจ เกิดความหงุดหงิดใจ เอ๊ะ กวาดแล้วต้องมากวาดใหม่เลย เรา เอาสิ่งเหล่านี้มาปฏิบัติธรรม เมื่อเราทำหน้าที่ ใบไม้มันจะร่วงหล่นกวาดแล้วเราก็กวาดอีก นะ สิ่งที่ได้ ก็คือว่าได้กวาด ได้ทำหน้าที่ ทำหน้าที่แล้วจิตใจเราไปหงุดหงิด เพราะว่าเราทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์ การทำงานมันต้องทำด้วยกายและด้วยใจ ถ้าทำหน้าที่สมบูรณ์ ใจมันต้องสบายด้วย ต้องรักษาใจได้ด้วย เหมือนช่างเนี่ย หลวงพ่อไปดูช่างทำงาน พอมันทำเสร็จแล้วเราไปดูผลงาน เอ๊ะนี่มันไม่ได้เอาใจทำงาน ทำงานด้วยใจ งานต้องออกมาดี วันหนึ่งให้เด็กมันทาสี มีเด็ก มันเป็นลูกหลานช่าง จากประเทศลาวมาช่วยงาน มันไม่ทำอะไรก็เลยมาจับมาทำงานช่วยงานหลวงพ่อ เออ ให้มันช่วยทาสีมันแป๊บแป๊บเสร็จแล้ว โอ้โหไปดู ฝั่งนี้ก็ลาย นะสีหยดเป็นก้อนๆก็เลยเรียกมันมาดูว่าเนี่ย เนี่ยทำงานอย่างเงี้ยเนี่ยใครจะจ้างแก แกเอาใจทำงานหรือเปล่า ก็เลยทำให้มันดู นี่ถ้าเอาใจทำงาน มันต้องเก็บทุกซอกทุกมุม ค่อยๆทำไปมีสติ สัมปชัญญะ งานนั่นก็จะเป็นเครื่องรับสติปัญญา แต่ว่าเราก็พูดธรรมะมันไม่ได้หรอกมันไม่รู้เรื่องนะ เออเนี่ยเพราะทุกอย่างต้องใช้ใจ เรากวาดใบไม้ก็ต้องใช้ใจกวาด นะทำอะไรล้างจานช่วยกันก็ต้องใช้ใจ ถ้าใจใจแล้วมันไม่หงุดหงิด มันเป็นการปฏิบัติธรรม ถ้าปฏิบัติแล้วมันหงุดหงิด เป็นการปฏิบัติกิเลสตัณหา นะลองดูนะบางคนเห็นล้างจาน เออเขาทำหน้าที่ นะ เมื่อเราทำหน้าที่ล้าง ถ้าเอาใจล้างมันสะอาดสะอ้าน อย่าคิดว่า เราเป็นอีจงอีเจ้านะ นั่นแหละธรรมะมันอยู่ตรงนั้น เราได้สละ สละ ภายใน สละความคิดนึกปรุงแต่งของเรา ที่เราคิดว่าเอ๊ะเราทำไมต้องมาล้างจาน เรื่องล้างกิเลสตัณหาในใจเรา นะเหมือนล้างห้องน้ำ นะบางคนมาก็เอากรรมฐานห้องน้ำ นะล้างแต่บางคนก็ไม่กล้าล้างห้องน้ำ นะ แม้การปฏิบัติธรรม อย่าว่าพื้นฐานนะ ไอ้ล้างห้องน้ำมันเป็นธรรมะขั้นสูงนะ นะ ไม่ใช่ธรรมะแบบ เตี้ยๆต่ำๆนะ ธรรมะขั้นสูงเลย มันสละตัวตนออกนะถ้าคนล้างห้องน้ำได้ นะสละตัวตนออกนะเพราะนั้นอีจงอีเจ้า นะนี่พวกนี้ นะเป็นการปฏิบัติธรรมะขั้นสูง นะไม่ใช่ของต่ำนะ ล้างแล้วก็กลับมาดูใจของเรา เอาใจเราล้างอย่าไปหงุดหงิด นะเนี่ยธรรมชาตินี้เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วต้องน้อมมาที่กายที่ใจของเราด้วย สิ่งภายนอกที่เราทำอยู่ จานเนี่ย นะเราล้างไปปฏิกูลทั้งนั้น เรามาสอนว่าปฏิกูลในใจของเรานะ เราล้างไปเราหงุดหงิดไหม เรามีความคิดน้อยเนื้อต่ำใจไว้ ตรงนี้ก็ต้องล้างออกไปด้วยนะ อย่าล้างแต่ภายนอก ให้ล้างภายในไปด้วย ในจิตใจเราต้องล้างออกล้างแล้วมันจะสะอาด ใจสะอาดมันจะเป็นใจกลางๆนะดีก็ไม่เอาชั่วก็ไม่เอา สุขก็ไม่เอาทุกข์ก็ไม่เอานี่ใจเป็นกลางๆเป็นอย่างนี้ เนี่ยธรรมะก็เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา เนี่ยเรียกว่าคนล้างเป็นเนี่ยนะ มันเปลี่ยนแปลงตลอดนะโลกเนี่ย เปลี่ยนไปแล้วเราเปลี่ยนหรือเปล่า เราก็ต้องเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนไปในทางที่ดี นะอย่าเป็นคนขี้หงุดหงิดนะขี้น้อยใจ นะขี้ มันดีที่ไหนล่ะนะคำว่าขี้เนี่ยมันไม่ดีสักอย่าง ดูที่ตั้งแต่หัวเรานะขี้หัว ขี้หูขี้ตาขี้มูกขี้ฟัน นะไขมันที่อยู่ในหน้าขี้ไขไล่มาเลยลงถึงปลายเท้า ขี้นาย้อนกลับขึ้นมา จากภายนอกก็ขี้ไขในส่วนต่างย้อนเข้าไปภายใน เป็นขี้มูดขี้คูด ตับไตไส้พุง นะอันนั้นเป็นปฏิกูล เป็นของเน่าของเหม็นของเสีย จากภายในสู่ภายนอก นะภายนอกก็ถูมันออกมาขี้ไคลทั้งหมด นะลองดมดูที่เหม็นไหมนะมันก็เหม็น นะเพราะฉะนั้นถ้ามันเน่า กายนี้มันแตกมันดับมันเน่ามันเสียไป นะมันก็ยิ่งเน่าเหม็นย่อยสลายหายไป หายความเป็นตัวตนเราบุคคลเราเขาไม่มี เนี่ยธรรมะมันเป็นอย่างนี้ ธรรมะคือความไม่มีอะไร ธรรมะคือของว่างเปล่า นะว่างแต่ไม่ได้สำคัญว่าว่าง ธรรมะเป็นอย่างนั้นนะ ว่างเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของว่างหมด นะแต่ไม่ได้สำคัญว่ามันว่าง ถ้าสำคัญมันว่าง มันยังใช้ไม่ได้นะ เห็นมันว่างแล้วไอ้ความสำคัญมั่นหมายต้องถอดทิ้งไปด้วย นะให้เป็นธรรมชาติที่เป็นกลางๆ เป็นธรรมชาติรู้ นะเราก็รู้อยู่อย่างนั้น รู้นั้นไม่ใช่รู้แบบซื่อๆนะรู้ด้วยปัญญามีปัญญาถึงในความรู้นั่น แต่ว่าไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น เป็นไปเพื่อความปล่อยวางเนี่ย ทุกอย่างทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างงานทางโลกภายในวัดเนี่ยดูเป็นธรรมทั้งหมด นะแล้วเราก็ช่วยกันทำ นะเป็นธรรมแล้วก็ต้องช่วยกันทำนะ อะไรบกพร่องต้องแก้ไข ขวดน้ำมันจะหล่นสักขวดตรงโน้นตรงนี้ก็เก็บ ขยะถุงถึงแล้วมันอยู่ตรงโน้นแล้วก็เก็บเดินผ่านไปเก็บ ช่วยกันนั่นเป็นธรรมะ ได้ทำแล้ว นะมันคือมัวแต่ <coughs> บอกว่ารักษาใจเรา นะทำใจเราสะอาด แต่ถ้าข้างนอกสกปรกเนี่ยแสดงว่าข้างในมันสะอาดไม่จริง ข้างนอกมันต้องสะอาดด้วย ที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอน ต้องสะอาดต้องเก็บกวาดเช็ดถู ภายนอกภายในต้องเท่ากัน ถ้าสะอาดต้องสะอาดเท่ากัน ไม่ใช่รักษาแต่ภายใน ดูภายนอกดูไม่จืดเลย นะ น้ำท่าไม่อาบเลย นะเป็น อุบาสิกาขี้ไคลไม่ได้นะ เน่าทั้งตัว นี่ต้องสำรวจตรวจสอบตัวเองด้วยนะ ธรรมะนี่มันต้องตรวจสอบตัวเองนะ ไม่ใช่ตรวจสอบแต่จิตอย่างเดียวไม่ได้ จิตใจวางได้แล้วนะ ปรากฏข้างนอกวางหมดเหมือนกัน นะผ้าเพอก็ไม่ซัก ที่อยู่ที่อาศัยก็ไม่เก็บไม่กวาด ต้องเก็บต้องกวาด ทำภายนอกนี่นะจะมาอบรมทำภายใน หลวงพ่อพูดเสมอดูวัด ดูว่ามันดูไปถึงคนที่อยู่ในวัด นะถ้าโรงครัว โรงครัวยังสกปรกอยู่นะ กินแล้วก็ ค้างไว้นะจานชาม หม้อไหค้างไว้ที่ล้างจานนั่นนะ เออยังใช้ไม่ได้ ไปสำนักบางสำนักนะ โอ้เจ้าสำนักบอก ไปถึงไหนแล้วนะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบลูกศิษย์ลูกหาเต็มไปหมดเลย หลวงพ่อไปดูที่ครัวจานวางเต็มไปหมดเลย เอ๊ะมันใช่หรือเปล่าเนาะ ภายนอกมันจะเป็นอย่างนั้น นะจานชามต้องล้างต้องเก็บต้องกวาดถูสะอาดเลย นะเก็บกวาดถูทุกอย่างมันต้องเข้าที่ นะ ห้องน้ำห้องท่าเป็นยังไง ต้องสะอาด ถ้าใครล้างห้องน้ำได้จิตคนนั้นไม่ธรรมดานะ เราจะเอาการปฏิบัติภายนอกไปวัดไม่ได้นะ ต้องดูการกระทำ ดูงานอย่างหยาบที่สุดด้วย ว่างานอย่างหยาบ งานโดยเฉพาะงานปฏิกูลเนี่ย ตัวตนมันออกนะ มันไม่มีตัวมีตนนะถึงไม่ทำได้ เอออีจงอีเจ้านะ เออตัวตนไม่มีนะถึงล้างได้ล้างจานล้างชามของใครก็ล้างได้ ตัวตนมันออกแล้ว นะเราไม่ต้องไปนั่งนานๆหรอก บางคนก็นั่งนานๆเดินนานๆนะมีหลายคนนะพวก ผ้าขาวแม่ขาวพ่อขาวแม่ขาว นะภาวนานะ แต่ว่างานหยาบทำไม่ได้ งานภาวนาทำได้ งานหยาบปัดกวาดเช็ดถูทำไม่ได้ อย่างไกลนะอย่างเงี้ยอย่างเรามาอยู่เนี่ยศาลาข้างบนเนี่ย เห็นมีแต่พระถูนะโยมถูได้เหมือนกัน ไม่ได้แยกพระแยกโยมนะ ห้องศาลาเล็กศาลาน้อย ห้องบรรยายธรรมห้องรับแขก โยม จะมัวแต่ไปกวาด แต่ใบไม้ไม่ได้นะ มาเช็ดถูข้างในกวาดถู นะเป็นการปฏิบัติธรรมทั้งหมดเลย เรียกว่าเป็นอากาลิโก ไม่เลือกกาลเวลาเลือกสถานที่เลือกบุคคล เลือกงานนะ นั่นเป็นธรรมะขั้นสูง นะ หลวงพ่อทำหมดแล้วเดินไปเห็นอะไรหล่นก็เก็บเก็บขยะเก็บเก็บ เก็บหมด เก็บจนเอ๊ะเราจะเก็บอันไหนดีวะ ตรงนู้นก็ขวดเปล่าวางตรงนู้นตรงนี้ก็ขวดเปล่าตรงนี้อันนี้ก็ถุงปูนวางตรงนี้ เลือกเก็บไม่ถูกเลย เพราะมันเยอะมากก็เลยเลือกว่าเอาเท่าที่ได้นะขับรถ อะไรนะสามล้อ ขับไปเอาอันนี้หล่นต้องจอด จอดแล้วก็เก็บ เก็บไปก็ลงถังขยะ ถังขยะเต็ม นะ ก็เห็นบางทีหลวงพ่อก็ช่วย มัดปากถุง แล้วก็เอาถุงขยะไปวางตรงที่ ถังขยะที่รถขยะจะมาเก็บ ทำงานนี่ต้องทำให้สำเร็จ นะเหมือนปฏิบัติธรรมต้องพิจารณาให้ขาด เช่นเรากวาดใบไม้ กวาดแล้วก็กองไว้สะอาดไหมสะอาด แต่มันเปลี่ยนที่มาอยู่ที่อีกที่หนึ่งมันมากองกันเป็นก้อนใหญ่ ไอ้ก้อนใหญ่นี้ก็ต้องเอาที่ตักขยะมาตักแล้วเอาไปทิ้ง อย่าไปทิ้งข้างบ่อละมันจะย่อยสลายกลายเป็นดิน นะต้องทำให้ครบวงจรนะพิจารณาให้ขาดนะ เมื่อเราพิจารณาธรรมพิจารณากายก็ต้องพิจารณาจิต ไม่ใช่พิจารณากายแล้วก็ทิ้งค้างไว้อยู่งั้นจิตไม่พิจารณา ชั้นใดชั้นนั้นเรา ปฏิบัติธรรมทำงานทางโลก กวาดใบไม้ใบไม้ที่กองกองมันก่อนเห็นกองกันแล้วก็ กองอยู่กันนะแต่กวาดนะช่วยกันกวาดกวาดแล้วก็กองไว้นะพิจารณาไม่ขาด นะการปฏิบัติธรรมต้องพิจารณาให้ขาด นะถ้าพิจารณาไม่ขาดแล้วมันไปต่อไม่ได้ เราเก็บกวาดใบไม้กวาดไปเป็นกองเป็นกองก็ต้องปฏิบัติให้ขาดด้วย เอามันไปทิ้ง เพราะงั้นเดี๋ยวลมมามันก็กระจายกันเหมือนเดิม นะเพิ่มภาระงานก็ต้องมีปัญญา งานทางโลกทางธรรมเป็นสิ่งเดียวกัน แต่คนก็ถามว่าเอ้าหลวงพ่อ งานทางโลกทางธรรมเป็นสิ่งเดียวกันเป็นแบบไหนมันก็เป็นแบบนี้แหละ แม้กระทั่งการกินอยู่ขบฉันนี่ก็เป็นงานทางธรรม คนเยอะ ปัญหาก็เยอะ นะ เวลาเราอยู่ด้วยกันนะ มันก็มีปัญหาเป็นธรรมดาทะเลาะเบาะแว้ง แต่ถ้าพระอริยเจ้าแล้ว ถ้าไม่ทะเลาะเบาะแว้ง กระทบกระทั่งท่านก็เป็นเรื่องของธรรมดา ของเราเป็นไงกระทบกระทั่งอันนี้ก็ไม่ถูกใจฉัน เองทำนี้ไม่ถูกนะทำอย่างนั้นก็ไม่ได้นะ ก็เลยต้องปะทะกัน นะ ที่เรา ปฏิบัติธรรมยังไง มันไม่ได้ ปฏิบัติอย่างแท้จริง ไม่ได้มองเห็นตัวเอง ปฏิบัติแล้วต้องมองเห็นตัวเองเห็นความชั่วตัวเอง นะไม่ใช่เห็นแต่ความดีตัวเอง นะปฏิบัติไปแล้วคนปฏิบัติหลวงพ่อภาวนาไปแล้วทำไมความคิดมันมีแต่คิดชั่วๆทั้งนั้นเลย เออถูกต้องแล้ว แล้วแต่ก่อนมันไม่เห็น เดี๋ยวนี้มันเห็น พอไม่ได้ปฏิบัติ นะไม่ได้มาปฏิบัติมันเห็นในความดีกูดีหมดเลย ดีกว่าคนนู้นดีกว่าคนนี้ พอมาปฏิบัติเอ๊ะทำไมเห็นแต่ความชั่วตัวเอง ถูกแล้วปฏิบัติไป นะกิเลสตัณหา มันก็ออกมาให้เราเห็นนะ แต่ก่อนเราไม่ใช่ เราเป็นพวกเดียวกันเนี่ย พวกเดียวกันเรามองไม่เห็นกันหรอก พอเป็นต่างพวกเราก็เริ่มมองเห็นแล้วความชั่วที่อยู่ในจิตในใจของเรา เรากลับปรับแก้นะปรับแก้มาที่ใจ กำหนดมารู้ที่ใจของเรา ปรับแก้ให้เป็นกลางๆแล้วอยู่กับมัน อยู่กับความรู้ตอนนั้น ถ้าเราอยู่กับความรู้ได้นะ นะจิตเป็นกลางตลอดจิตไม่ส่งออกนอก พระอริยบุคคลนะ ถ้าอยู่ได้นานนะพระอริยบุคคล ขั้นสูงไปเรื่อยนะ ไม่ใช่ของธรรมดานะ การปฏิบัติธรรมไม่ยากไม่ง่ายก็ตรงนี้แหละ แล้วปฏิบัติเป็นจิตเราก็ยกจาก จิตปุถุชนกลายเป็นจิตอริยบุคคล วันนี้พูดธรรมะพอสมควรให้เรา ทำความสงบไปเรื่อยๆเมื่อถึงเวลาก็คลายสมาธิ